4 นาย และพลแปรเดี่ยวจำนวน1 นาย
กองบังคับกองผสมมีพันเอกอาคมพงพรหมเป็นผู้บังคับกองผสมมีนายทหารประจำกองบังคับกองผสมจัดจากมณฑลทหารบกที่ 46 กองพลทหารราบที่ 15 และกองกำลังทหารพรานตลอดชายแดนภาคใต้ค่ะ
กองพันสวนสนามที่ 1 จัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 151 จำนวน 138 มีพันโททวีพรชนะทองเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามร้อยตรีเชี่ยวชาญสุทธิบอมบางเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 1 ร้อยตรียิ่งยศสุริยวงศ์เป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 2
กองพันสวนสนามที่2จัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่2กลุ่มทหารราบที่152จำนวน138นายโดยมีพันโทณัฐพลชัยสุภาเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามร้อยตรีสมคิดเทพปัจฉาเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่1ร้อยตรีประจวบปานจันทร์เป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่2
กองพันสวนสนามที่ 3 จัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 153 โดยมีพันโทอรรถพล พงสงฆ์เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ร้อยเอกสุหพัฒน์สามบุญดงเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 1 ร้อยตรีชาติวิทย์บุญมีเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 2 ค่ะ
กองพันสวนสนามที่ 4 จัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 153 จำนวน 138 นาย มีพันโทสุภชัยสมสังเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ร้อยเอกธีรยุทธ์พิมพการเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 1 ร้อยโทกิติกลับช เป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่2
กองพันสวนสนามที่ 5 จัดกำลังพลจากกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 152 กองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 152 และกองพันฐานสื่อสารที่ 15 โดยมีพันโทพรชัย ลิ่มพัฒนสิริเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ร้อยตรี พัฒนัทเลิศชัยคุณเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 1 ร้อยตรียุทธศาสตร์บัวรพาเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 2 และเป็นผู้บังคับหมวดสวนสนาม
กองพันสวนสนามที่ 6 จัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 151 กองพันเสนารักษ์กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 15 และกองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 15 ค่ะ โดยมีพันโทพงศกรแสงกุลเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ร้อยเอกสมศักดิ์คำเหลืองเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 1 ร้อยโทนพดลเพิ่มพูนเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนามที่ 2
เมื่อธงชัยเฉลิมพลผ่านหน้านะครับขอความกรุณาทุกท่านได้ยืนแสดงความเคารพนะครับ